รัชนนท์ทองเนียมครับ
สวัสดีครับ ผมนายรัชนนท์ พยุงศรีครับ
สวัสดีครับ ผมนายวงศธรอินทแหลงครับ
วันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้ตู้ลิ้นชักแห่งความลับ
สำหรับความกว้างของตู้นะครับอยู่ที่ ห้าสิบสองเซนติเมตร ความสูงอยู่ที่ เจ็ดสิบเซนติเมตร และความลึกภายในลิ้นชักอยู่ที่ สี่สิบห้าเซนติเมตร ในส่วนของลิ้นชักจะมี สองชั้นนะครับ ชั้นที่หนึ่ง ความจุอยู่ที่ ยี่สิบแปด ลิตร รับน้ำหนักได้ไม่เกิน สามสิบห้า กิโลกรัม และในส่วนลิ้นชักชั้นที่สองนะครับ ความจุอยู่ที่ สิบห้า ลิตร รับน้ำหนักได้ไม่เกิน สามสิบห้า กิโลกรัมเช่นกันนะครับ ในส่วนโครงตู้ทำจากไม้สนรัสเซีย และฝาปิดด้านข้างและลิ้นชักทำจากไม้บอร์ดยางพาราประสานนะครับ
ใช้ระบบคีย์การ์ดเมื่อเมื่อทาบจะมีเสียง จากนั้นเลื่อนแผ่นท็อปหน้าออกมา ภายในปูด้วยผ้าสักหลาด เมื่อใช้งานเสร็จสิ้นแล้ว สามารถเลื่อนแผ่นท็อปหน้าปิดเป็นอันเสร็จสิ้นครับ
พวกเราคณะผู้จัดทำขอจบการนำเสนอการทดลองใช้ชิ้นงานตู้ลิ้นชักแห่งความลับไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ